ยินดีต้อนรับสู่ DEK-KAK TV โอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ DEK-KAK TV ครับโอเคครับนี่เป็นเซิร์ฟของผมนะครับนี่คือปราสาทนะครับที่ตอนนี้ยังห้ามไม่ให้ใครเข้านะครับใครเข้านี่เกลียนครับอยู่กับคุณกรณ์ครับน้องผมเอง
หนูจะเข้าหนูจะเข้า
สวัสดีครับกรณ์
สวัสดีครับ เฮ้ย เป็นไร
ดูตัวผมครับ อยากจะบอกว่ามันเป็นกัปตันอเมริกาครับ เอ้า
อย่าใส่ชุดดี
แหลกครับแหลก
เฮ้ย
<laughs> มาเดี๋ยวจะพามาชมมาก่อนมา อันนี้คือปราสาท
ฟิวบินได้หรือเปล่าเนี่ย บินได้หรือเปล่าครับ
บินไม่ได้ไม่ได้เปิดพีที อันนี้คือปราสาทเอากรตามมาตามมา ตามมาดิ วิ่งได้นะข้างเนี้ยกด
นะครับ
W 2 ครั้งวิ่ง
รู้แล้ว
โอเคเข้าไปในบ้านนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยครับคุณกรครับ เห็นไหมมีเตียงอันนี้ไว้นอนสำหรับตอนที่ยังไม่มีบ้าน อยู่ไหนวะเนี่ย
จะนอน
นั่นแหละอันนี้คือวูด หาไม้มาใส่ในนี้ไอเทมไว้ในนี้ แล้วก็ฟู้ดไว้ในนี้ อย่าไปขโมยของคนอื่นนะมันมีคนอื่น มาเล่นด้วยอ่ะไม่ได้มีแค่เองคนเดียวอ่ะ
โอเค
ปาไปดูอย่างอื่นต่อ
จิกได้ไหมอ่ะไม่ขโมยจิกได้ไหมนะ
มามามา ตามมาตามมา
รอดูด้วย
เฮ้ย เดี๋ยว
วิ่งเลย
หาอะไรกินก่อน กับงำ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 โอเคตามมา
ไม่ดิ
อันนี้คือที่ดินนะ เนี่ยถ้าอยากสร้างบ้านก็มาสร้างที่ดินนะครับพี่ครับอยู่ไหนวะ เขียนดูกัน
64
ตามมาตามมาตามมา
ขอ
ตามมารุยตามมารุย ตามมารุย
แล้วเงินหาจากไหนครับ
อะไรนะครับ ไปขุดมาสิครับ
แล้วเงินหาจากไหนครับ
ไปขุดถ่านมาน่ะ นอกจากถ่านแล้วก็ไปขุดนั่นมาเพชรแล้วก็เหล็กอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือบ้านของคุณวอร์มนะครับ ดูครับ อันนี้เขาก็ต้องซื้อที่ดินเหมือนกันนะ
โอ้
นี่ครับบ้านนี้คือกากมากครับเขาไม่สร้างอะไรเลยดูข้างใน
โอ้ ผมไปอยู่
มีไว้ซุกหัวนอนอย่างเดียวครับเอามาดูบ้านคุณนัทครับตามมาครับ
ตามไปตามไปอ้าวคุณอยู่ไหน
นี่ครับคุณครับอย่าเอ๋อครับ
ดีครับ
เปิดประตูค้างไว้เลยครับ ที่มันเขียนว่า Herobrine ก็คือคุณนัทใช้รหัส Herobrine นะครับ นี่เตียงแล้วก็ของดูครับไว้บ้านอย่างอดีตมากครับข้างบนนี่จะเป็นกล่องนะครับเห็นไหมครับข้างบน
โอ้โห
เห็นป่ะ เข้าไปในบ้านดูข้างบนเลยอยู่ไหนนี่ตกเหรอ
โอ้
ตามมา
อ่า มันบ้านเขาใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ใหญ่ตรงไหนอะ ประชดใช่ไหมนะ
ใหญ่จน
มาดูกันอันนี้คือลานอีเวนต์ เอาไว้โชว์ golem ฆ่าพวก มอนอะไรวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยไอ้ลานไอ้เนี้ยอันนี้คือคุกนะคุก
เปอร์
นี่มาดู วิธีการเข้าคุกนี่ก็จะใช้โหมดคีทีบลอยเข้าไปแล้วก็ TP คนเข้าไปเสร็จแล้วมันเป็นหิน bedrock ก็ไม่มีใครทุบอะไรได้อยู่ในข้างในคุกอะไร อยากดูคุกมาดูตรงนี้ได้อะมันจะมีให้เยี่ยมอยู่เนี่ย มีคนคุมคุกด้วยอยู่ข้างในโคตร
<laughs>
มาดูกันอันนี้คือลาน PVP
เฮ้ย PVP ให้ด้วยเหรอ
ลาน PVP เนี่ย
แล้วจะตายไหมอ่ะ
ตายดิ อันนี้ PVP
เอาตายแล้วของหายไหมอ่ะ
หายดิมาเก็บไม่ก่อน PVP เนี่ยจะให้เก็บของเห็นไหมมีชื่อคนด้วยเข้ามาดิ
เขาไม่ได้อ่ะ
กดปุ่มดิ
มุมไร
ปุ่มข้างๆมันนะข้างขวาน่ะ
หมดแล้วอ่ะไม่ได้
กดคลิกขวา
คิดแล้ว
เอาแหลกยังไงเอาเข้ามา
เอ้าปิดทำไม
มันปิดเองรีบเข้ามาดิเข้ามาเลยเห็นไหมชื่อเนี่ย
นี่อยู่นี่
มันเอาไว้เก็บของ สำหรับตอนที่ จะ PVP อ่ะ ไอ้พวกหิน obsidian นี้ระเบิดแล้วไม่แตกนะเป็นหิน
อ้าว
obsidian เอาออก
อ้าวของผมอ่ะ
ออกมาเร็วๆเฮ้
โอ้ย
<laughs> ออกมาโอเค
ประตูโซจัน
มาเนี่ย มีอะไรโชว์อีกเดี๋ยวไปลุยดันกันเดี๋ยวมาเตรียมของก่อนมาเนี่ยตามมา อยู่ไหมครับพี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวพาไปบุกปราสาทผมไหมครับ ฮัลโหล
เหรอ
เดี๋ยวพาไปบุกปราสาทผมไหมครับ มาดูปราสาทปักกากาของผมไหมครับคุณครับ
ประสาท ขนาดกากยังใหญ่กว่าบ้านหนูนะครับ
ออกสร้างนานนะเนี่ยอย่าช่วยกันสร้างเยอะเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จดีเลยนะครับเนี่ยข้างบนนี่
ขนาดยัง
ขึ้นไปนี่จะเห็นว่าไม่มีหลังคาเพราะยังสร้างไม่เสร็จ โอเคมาดูกัน
เนี่ยสร้างไม่เสร็จขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย สร้างเสร็จจะขนาดไหนเนี่ย
จะรู้ไหมครับจะเสร็จแล้วเลยมี3ชั้นมา
สามชั้น
รู้ไหมครับว่าภาคอะไรเนี่ยภาคที่คุณเล่นอยู่เนี่ยมันเดี๋ยวนะ ที่ขุดนะมันจะสามารถอัปเกรดของได้นะครับภาคที่คุณเล่นอยู่เนี่ย รู้ไหมครับเนี่ย
โอ้อัปเกรดของได้ด้วยเนี่ย
ใช่ต้องใช้เลเวลของตัวเองอะ เนี่ยเห็นแถบสีเขียวๆไหมนั่นแหละเนี่ยอันนี้คือที่อัปเกรด
อ๋อ เห็นครับเห็นครับ
เอาของมาวางแล้วมันจะอัปเกรดได้ต้องใช้เลเวลอ่ะอันนี้คือ golem
อ๋อ
บาร์ขึ้นไปดูข้างบนทางนี้
เคยเห็นอยู่ใน YouTube อยู่ครับ YouTube
ยูทูบครับโอเคห้ามขโมยของอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าในนี้ผมเก็บของดีๆทางนี้ทางนี้มาทางนี้ทางนี้คุณกรณ์ครับ อันนี้คือแจกของฟรีนะครับมายืนเลยครับ
อะไรครับ อยากของฟรี
ครับ
ของฟรี
เป็นไงเป็นไง ไปออกก่อนครับเดี๋ยวผมให้ของครับออกครับออกครับ
ทอง
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ของครับ
ของฟรีของฟรี
แป๊ บนึงครับเดี๋ยวให้ของฟรีครับเดี๋ยวหาของก่อนนะครับ
ฟรีหนูต้องการของฟรีของฟรี
ออกไปไกลๆก่อนครับออกไปตรงนี้ครับ
อันนู้ อ่ะ
โอเคนะครับได้ของฟรีแล้วครับไปครับเหยียบเลย เหยียบเลย
อะไร
ของฟรี
อะไรเนี่ย
<laughs> ธนูไงโง่แท้เหรอ
ไม่เข้าใจ
ก็ธนูไงถ้าเหยียบแล้วธนูมันพุ่งออกมา ข้างบนนี่จะเป็น ที่นอนผมนะครับ ข้างบนเนี่ยยังไม่ได้ทำทางขึ้นเลย มาขึ้นกันเดี๋ยวเปิดโหมดคีย์ก่อน นี่ครับ ขึ้นมาดูไหมครับ
เฮ้ย อ้าว
มาเดี๋ยว
อ้าว
TP ครับ ผมเปิด TT ครับผมเลยบินได้ครับคุณกรณ์ครับ
แล้วผมอ่ะ
เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยว TP ครับ กรดอนเขียนไง2009ปุ๊บโอเคมาดูกัน
เฮ้ย
ห้ามขโมยของอะไรทั้งสิ้นเพราะกว่าจะหาได้ โอเคนี่คือเตียงเป็นไง
โอ้
อ่ะอันนี้คือกล่องต่างๆอันนี้คือที่อาบน้ำนะครับ
จะลงขึ้นไปแล้วนะ
นี่ห้ามขโมยของเด็ดขาดนะครับ โอเคมานี้
ไม่
คุณกรรู้ไหมว่าถ้ากดชิปแล้วมันจะทำเนี้ยมันจะไม่มีวันตกนะครับอย่างเงี้ยลองกดชิปสิครับแล้วเดินมาเลยครับ มันจะไม่ตกครับยังไงมันก็จะเดินไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ
ไม่เข้าใจครับ
อย่าเข้าใจนะครับลงนะครับ โอเคเราไปที่อื่นกัน
เออ
มาดิเลย Let's rock and roll guys
เบาๆหน่อย
มาเดี๋ยวผมให้ของเร็วๆจะเสกให้
เร็วๆ
เดินมาเดินมาเดินมา
ทำไมกด W สองครั้งไม่วิ่งอะครับ
จะรู้ไหมครับ อ่ะมาดิ อ่ะเอาไป
ก็อยู่นี่นี่ไงอยู่หน้าเนี่ยเฮ้ยจะตายแล้วมีของแดก
กินดิ เอาไปไป
อ๋อ
โอเคอ่ะมา เดี๋ยวเอาของก่อนให้อะไรให้ดี เอาเหล็กไปนะครับเอาของกากๆไปครับเอาไป เก็บไว้โอเคเดี๋ยวเอาเกาะให้
อืม
มาก่อนเอาเกาะก่อนเด้ห่วยเนาะ กระเบือแท้ โอเคของไป ใส่ซะ เดี๋ยวจัดของก่อนรกจริงๆ โอเคเดี๋ยวเราจัดของก่อนแป๊บนึง ดาบ หวาน มาตามมาครับ ของผมนี่อัปเกรดแล้วนะมาดูดาบดิดูดาบความจริงแล้วดาบนี่เวลาตีเนี่ย ความจริงแล้วมันจะตีนานใช่ไหมแต่ดาบอันนี้ตีแป๊บเอ๊ะไม่ใช่ดาบอันนี้มันเป็นที่ฮัลโหลอยู่ไหมเนี่ย คุณกรณ์
อยู่เหรอครับ
เห็นจอบขุดไหมครับจอบขุดนี้เอาไว้ขุดเหล็กนะครับมันถ้ามันจะขุดดินมันจะนานกว่านะครับลองดูนะครับแปะ เร็วไหมแปะ เร็วเปล่า มันจะเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะผมอัปเกรดครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าตามมาครับตามมา
เฮ้ยผมเร็วกว่า
เช้าทันทีทันใด งงกันดิ
ไม่งงเลยอ่ะผมก็ถามคุณ
เฮ้ยมาทางนี้มาหาดันเจียนมา นี่ก่อนผมจะบอกอะไรของคุณสักอย่างครับมานี่ครับ มานี่ ใต้ปราสาทเนี่ยครับมันเป็นดันที่มีสปอนประมาณ 5-6 อันนะครับรู้จักโอเคมาต่อกันผมคุยโทรศัพท์ไปแล้ว
อืม เอาอยากเก็บหิน เฮ้ยเลี้ยงหมา หมาน้อย
เฮ้ย ต้องเอากระดูกให้มันนะอย่าไปตีนะถ้าตีมันมาเป็นฝูงมาฆ่าเองตายนะ
รู้แล้ว นี่
ห
ได้หมาแล้ว
มาโหดกว่าซอมบี้อีกนะ อู้แล้วกระดูกมาจากไหน skeleton อ่ะ
อืม เฮ้ย
ไหนคุณอยู่ไหนอะ ก้อนอยู่ไหน
กำลังหาหินอยู่ครับ
อยู่ไหนล่ะ
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
จะรู้ไหมล่ะครับจะรู้ไหม
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ของเองอะ
ตรงนี้แหม ตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นแบบ ฤดูหิมะเนี่ย
ฝนตกอยู่ในฤดู อกหักอกหัก เอ้ยผมคิดอะไรออกแล้ว เราไม่มีอะไรทำเราว่าง เราว่างพอที่จะแกล้งคนได้ง่ายๆโดยการที่เขาไม่รู้ตัว ฮ่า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  ตาย <laughs> สม เอ้ยเก็บของคุณ
ชิ้น
เป็นไงคุณดีใจไหมได้ตาย
ไม่ดีใจเลยครับ
ดีใจปะ ดีใจเฮ้ย
พี่ครับมีหินอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
สรุปนี้เราไม่ได้สอนอะไรผู้ชมเลยนะคุณ อ่ะโอเค ขั้นต่อไปเรามาทำไอ้เตียงสอนไปแล้วนี่หว่าโอเค
นี่ไง
อ่ะ สอนอะไรดีวะ